สวัสดี พี่ๆทุกคนนะครับหลายๆคนสงสัยแล้วก็ถามกันมา ในคอมเมนต์นะครับว่าลงคลิปส่วนตัวมันดียังไง นะครับแล้วจริงหรือที่พ่อเบิ้ลทำคลิปส่วนตัวไว้เยอะมาก จริงหรือเปล่า วันนี้เรามาดูกัน นี่ก็เป็นช่องผมเองนะครับช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วนะครับนี่ก็คือเนื้อหาของช่อง นะครับ ผมจะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับในการดูคลิปว่าเรามีคลิปส่วนตัวยังไงคลิปอะไรยังไงก่อนอื่นผมจะมาแนะนำฟังก์ชันนี้ก่อนทุกคน เมื่อเพื่อนๆเข้ามาถึงในหน้าคลิปวิดีโอของตัวเองแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นคำว่าตัวกรองหรือเปล่าครับ ตัวกรองตัวเนี้ยมันเป็นประตูทางลัดนะครับ ทำให้เราไปสู่ ฟังก์ชันต่างๆนะครับเอานิ้วแตะที่คำว่าตัวกรองครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับไม่ว่าจะเป็นการจำกัดอายุผู้ชมการร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์การสร้างรายได้การคำอธิบายชื่อเรื่องยอดดูระดับการแชร์หรือสร้างมาเพื่อเด็ก มันจะรวมฟังก์ชันไว้อยู่ตรงนี้ เรากดครั้งนึงเนี่ยหมายถึงว่ามันจะแสดงผลในคลิปวิดีโอเราทั้งหมด ผมจะยกตัวอย่างการสร้างรายได้ นะครับ พอกดคำว่าการสร้างรายได้แล้วทุกคนมันก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกอีก3ฟังก์ชันคือ การสร้างรายได้ก็คือตัว S สีเขียว ไม่ได้สร้างรายได้ก็คือเราอาจจะอัปโหลดคลิปมาแล้วแล้วเรายังไม่ได้ไปเปิดการสร้างรายได้ นะครับส่วนข้อจำกัดนี่ผมมีอยู่ทั้งหมด 4-5 คลิปรู้สึกผมจะแตะคำว่าข้อจำกัดทุกคนกดแตะไปที่ตรงคำว่าจำกัด แล้วก็กดคำว่าใช้ครับทุกคน มันก็แสดงผลมาทุกคลิปของเราเลยนะทุกคนมีข้อจำกัดอะไรบ้าง เห็นไหมครับ ผมมีข้อจำกัดอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5นะครับทั้งที่เป็นส่วนตัวแล้วก็ทั้งที่ เป็นสาธารณะ นี่ก็คือฟังก์ชันแรกนะครับ ที่เหลือเพื่อนๆก็ไปดูกันเอาเอง นะครับไปกดดูกันเอาเอง ต่อไปทุกคนผมจะให้ดูคลิปที่เป็นส่วนตัวทุกคน คลิปที่เป็นส่วนตัวนะครับกดที่ตัวกรองเหมือนเดิมทุกคน นะครับ กดที่ตัวกรองเหมือนเดิมให้กดไปที่ระดับการแชร์ทุกคน นะครับผมเลือกฟังก์ชันการเป็นส่วนตัว กดคำว่าใช้ทุกคน มันก็จะแสดงคลิปที่เราปิดไว้เป็นส่วนตัวนะครับ มา ในหน้าแรกนะครับถ้าเราไม่ไปปรับตรงนี้นะครับหน้าฟีดตรงเนี้ยมันจะแสดงมาแค่เท่าไหร่ครับ 30 คลิปที่เราปิดเป็นส่วนตัว นะครับต่อไป ผมจะเลื่อนคำว่า30คลิปเนี่ยทุกคนมาเป็น50นะครับต่อหนึ่งหน้าผมเลือกให้มันเปลี่ยนมาเป็น50คลิป เพื่อนๆก็จะเริ่มเห็นแล้วครับว่าทีเนี้ย คลิปส่วนตัวของผมทั้งหมด นะครับ หน้าแรกก็จะเป็นประมาณ50นะครับ50คลิปนะครับถ้าเราสังเกตด้านล่างทุกคนมันจะมีปุ่มถัดไป นะครับถ้ามันเป็นสีดำนั่นหมายถึงว่าคลิปส่วนตัวเรายังมีอีก ผมก็จะกดนะทุกคนเรามาดูกันนะครับว่าทั้งหมดที่ผมเก็บไว้แล้วเนี่ยตอนนี้มีกี่คลิปนะครับ แล้วคลิปที่เก่าที่สุดที่เป็นส่วนตัว นะครับ สร้างไว้ตั้งแต่ตอนไหน นะครับสังเกตไหมครับจะเป็นคลิปส่วนตัวทั้งหมดนะครับนี่ตอนนี้ก็ มาเป็น150คลิปแล้วนะครับ เราไปดูกัน นะครับอยากให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมก็จะกดอีก ไหนๆก็อยากจะเห็นนะครับก็เปิดให้ดูกันเลยทีเดียว มีเยอะจริงหรือเปล่าอย่างที่โอ้อวดอย่างที่คุยไว้หรือไม่ อย่างที่ไปสอนคนอื่นหรือเปล่า อย่างที่ไปบอกคนอื่นหรือเปล่าเอามาดู นะครับนี่มัน พอเรากดหน้านี้เนี่ยนี่คือ250คลิปแล้วนะครับเรามาดูกันว่าจะถึง500หรือเปล่าแต่ก่อนหน้านี้มีเป็นพันเลยนะทุกคนผมทยอยลงทยอยลงไป นะครับคลิปเป็นส่วนตัวเนี่ยทุกคนมันไม่ได้แยกนะว่าคลิปสั้นคลิปยาว มันจะรวมคลิปทั้งหมดที่เรามี มาดูกันนะครับมาดูกัน นี่ตอนนี้อยู่ที่300คลิปแล้วทุกคนเอากดต่อไปครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ ผมสามารถลงได้ตลอดเวลาเวลาไหนวันละกี่คลิปก็ได้ ตราบใดที่เรามีคลิปตุน นะครับทั้งสั้นทั้งยาวผสมกันไปตอนนี้ผมอยู่ในคลิปที่350นะครับกดถัดไปอีกครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะถึง500หรือเปล่านะครับไอ้พ่อเบิ้ลมันมีจริงหรือเปล่าของอ่ะ มันมีคลิปตุนไว้จริงหรือเปล่าเรามาดูกันให้เห็นให้เต็มตานะครับดูให้เห็นให้เต็มตา ตอนนี้อยู่ที่400นะครับเอากดมานะครับ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็น นะครับว่าสิ่งที่ผมพูด ผมทำได้ นะครับมันปังไม่ปังเรื่องหนึ่งครับแต่ผมเชื่อว่า ผมคนหนึ่งที่ไม่มีอาการที่แบบ ทำคลิปวันต่อวัน นะครับไม่มีแน่นอนครับเหตุการณ์ที่ทำคลิปวันต่อวันเนี่ย ผมรู้ถึงความลำบากนะครับผมก็เลยเลือกมาเก็บเป็นส่วนตัว นะครับ นี่ หมดแล้วนะครับมีทั้งหมด441คลิปนะครับคลิปเก่าที่สุดก็คือคลิปด้านล่าง นะครับ เมื่อวันที่25สิงหาคม ปี2021ทุกคน เห็นไหมครับ เนี่ย มันบอกอยู่เนี่ย เหมือนสมมุติว่าวันนี้ผมไม่สบายเนี่ยทุกคน เราก็คลิกจากส่วนตัวเนี่ย มาเผยแพร่เป็นสาธารณะได้อีกเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นง่ายครับ หลายๆคนถามว่าเฮ้ยจำเป็นต้องหน้านี้เหรอ ไม่จำเป็นครับทุกคน ไม่จำเป็นว่าเรามาต้องมาเปิดหน้านี้ เราไปเปิดหน้าฟังก์ชัน YT Studio ก็ได้ ออกจากหน้านี้นะครับ ไปที่ฟังก์ชัน YT ทุกคน โอเค นะครับ เมื่อเรามาหน้านี้แล้วนะทุกคน ให้เลือก ตรงที่คำว่าดูเพิ่มเติมทุกคน ดูเพิ่มเติม หลังจากนั้น นะครับ ให้เรากดตรงปุ่มแรกนะครับ ปุ่มแรก นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีตัวกรองให้เหมือนกัน นะครับ กดไปที่ส่วนตัวครับนำไปใช้ทุกคน หลังจากนี้ผมจะเลือกคลิปไหนก็ได้ครับ ก็แค่ทำแบบนี้เลยทุกคน วันนี้ผมอยากจะลงคลิปปั๊มน้ำผมก็กดไปที่คลิป นะครับ แล้วก็กดรูปดินสอทุกคน กดรูปดินสอ นะครับ กดรูปดินสอ แล้วก็มาแตะตรงที่ระดับการแชร์นะครับ จากเป็นส่วนตัวก็กดไปเป็นสาธารณะ นี่คือข้อดีมากๆนะครับสำหรับที่เรามีคลิปตุน นะครับ เปิดให้ดู2แบบ นะครับ YT Studio ก็เปิดแบบนี้แหละครับเนี่ยเลื่อนมาเลยครับ เลื่อนมาเลย ของผมมีทั้งหมดที่ตุนไว้ตอนนี้ 441 คลิปเนี่ยอยากจะเปิดคลิปไหนจะเอาความยาวเท่าไหร่ นะครับ เราสามารถเลื่อนเองได้เลยครับทุกคน แค่เราคลิกต่อให้เราไม่มีเวลา เราก็สามารถมีคลิปลงทุกคน นะครับ เป็นการตุนคลิปให้ตัวเองนะครับ ที่เหลือก็เพื่อนๆไปคิดเอาเอง ว่าเราจะมีคลิปตุนอย่างไรอะไรเมื่อไรยังไง ก็แล้วแต่สะดวกทุกคน นะครับ จบนะครับสำหรับท่านที่ข้องใจว่าไอ้พ่อเบิ้ลมันมีจริงหรือเปล่า ขี้โม้ขี้คุยจริงไหม เข้ามาดู นะครับ เข้ามาดูให้เห็นนะครับ เข้ามาดูให้เห็นกับตา นะครับ มีจริงไม่มีจริง เห็นกันแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าทุกท่าน ขอบคุณครับ